สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงนิดๆ ข่อยก็พามาย่างตลาดสดเต่างอยเด้อจ้า ตอนนี้ของก็ยังบ่หลาย เพราะว่าเพิ่นกำลังพากันตั้งร้านค่ะ
พ่อค้าแม่ขายหลายคนเพิ่นก็เอาของมาเองเด้พี่น้อง เป็นกันเองคือญาติพี่น้องนี่ล่ะ
ตำบักหุ่งเด้อ กันจองแซ่บ
ๆ อันนี้ก็ยายคำแพง
ที่เราไปหามาน่ะ แม่แค่เข้ามาเฉยๆ ได้ นี่แม่ได้แม่นำเขาได้บัดนี้
เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดซอยกันตุ้มโฮมกันดีบักคัก ม่วนหลายพี่น้องเอ้ย
ในตลาดก็เริ่มมีผักสดๆ วางแล้วเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด บักอึเหลืองอุ้ยๆ หน่อไม้อวบๆ ก็มี ฮังต่อก็มี เห็ดบ้านเห็ดป่า เห็ดละโงกก็เอามาใหม่สดๆ จากภู สดคักพี่น้องเอ้ย
อันนี้กบ อันนี้เขียดตะปาด ปิ้งโง่ ปิ้งซี้นโง่ เออ โง่นั่นล่ะ
แต่ถ้าผู้ใดอยากเห็นตลาดคึกคักคนหลายของแน่น ข่อยแนะนำให้มาช่วงเวลา 4 โมงแลงเด้อ ตลาดสดเต่างอย ถึงสิบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็มีเสน่ห์แบบบ้านๆ สำเนียงเพิ่นเว้าก็ม่วนบักคักเลย ไผไปไหว้พญาเต่างอยมาแล้ว ก็อย่าลืมมาแวะตลาดเต่างอยเด้อจ้า คลิปหน้าแม่คำแพงสิพาไปเลาะไส ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่คำแพงไว้แหน่เด้อจ้า